ยูเครนไม่ยอมยกดินแดนให้รัสเซีย เตรียมประชุม 3 ฝ่ายครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เมื่อวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา โวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครน ได้ร่วมหารือกับโดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เรื่องสงครามรัสเซียยูเครนที่กรุงวอชิงตันดีซี โดยคราวนี้เซเลนสกี้ยอมใส่สูทตามคำขอของทำเนียบขาว จากที่ก่อนหน้านี้เคยถูกตำหนิเพราะเขาใส่ชุดกึ่งทหารมาประชุม การประชุมครั้งนี้ผู้นำจากหลายประเทศในยุโรปที่สนับสนุนยูเครนก็มาร่วมด้วย อย่างเยอรมนี ฝรั่งเศส และอังกฤษ โดยตอนที่ทรัมป์พูดถึงความเป็นไปได้ของการแลกดินแดน ผู้นำเยอรมนีก็แสดงความไม่เห็นด้วยทันที พร้อมเปรียบเทียบว่าการให้ยูเครนยอมสละพื้นที่ดอนบาสก็ไม่ต่างจากการให้สหรัฐยกรัฐฟลอริดาให้คนอื่น แต่สหรัฐและยุโรปสัญญาจะรับประกันความมั่นคงให้ยูเครน หมายความว่าจะสนับสนุนทั้งในด้านการจัดหาอาวุธ ข่าวกรอง ไม่ใช่แค่ช่วงนี้ แต่จะอยู่เคียงข้างยาวไปจนถึงช่วงฟื้นฟู นอกจากนี้ทรัมป์ยังได้คุยโทรศัพท์กับปูตินนาน 40 นาที ระหว่างหารือกับเซเลนสกี้และผู้นำยุโรป ซึ่งทรัมป์ก็บอกว่าเขาเชื่อว่าปูตินก็ต้องการยุติสงครามเช่นกัน และในอีกประมาณ 2 สัปดาห์ข้างหน้าอาจจะมีการประชุม 3 ฝ่ายระหว่างปูติน เซเลนสกี้ และทรัมป์ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยด้วยค่ะ